สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กับคุณทัศนีรัตนกูลและดิฉันธาริกาแก้วขาวค่ะ
ส่วนข่าวเด่นในวันนี้นะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะนำส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รวมไปถึงข้าราชการกองบิน ยี่สิบเอ็ด ร่วมกิจกรรมเต้นแอโรบิกเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และยังมีในส่วนของประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ได้พร้อมใจกันใส่เสื้อสีม่วง ร่วมทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามทั้งหมดได้ในโต๊ะข่าวในวันนี้ค่ะ
ค่ะมาถึงช่วงคำถามประจำวันลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ กับคำถามในวันนี้ค่ะ สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานจัดสัมมนาและศึกษาดูงานพื้นที่ต้นแบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จำนวนกี่แห่ง ตัวเลือกมี สอง ตัวเลือกค่ะ คือข้อที่หนึ่ง สิบ แห่งและข้อที่สอง สิบสอง แห่งค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรมาตอบคำถามได้ค่ะที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ
เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นำส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสี่ นาฬิกา ที่วิหารพระเจ้าใหญ่อินแปลง วัดมหาวนาราม พระอารามหลวง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายประทีปกีรติเลขา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นำส่วนราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่า ทำพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา เพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในโอกาสฉลองพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ โดยมีพระครูวิสิทธิพัฒนาพร เจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานี ประธานฝ่ายสงฆ์ นำพระสงฆ์และสามเณรจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด รูป ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตภาวนา เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านพร้อมตั้งจิตอธิษฐาน ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน และทรงมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง
ประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีร่วมใจใส่เสื้อสีม่วงทำบุญตักบาตรเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่มณฑลพิธีทุ่งศรีเมือง นายประทีปกิรติเรขา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยข้าราชการศาล อัยการ ทหาร ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และประชาชน ได้พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีม่วง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หกสิบ รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้ข้าราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนทั่วไป ชาวจังหวัดอุบลราชธานี ยังคงพร้อมใจกันสวมเสื้อสีม่วง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้
สถานีกาชาดที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับชมรมผู้สูงอายุสถานีกาชาดที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี จัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสฉลองพระชนมายุครบ ห้า รอบ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่สถานีกาชาดที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี นางจุรีพรทิพย์สุวรรณ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีถวายพระพร สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบ พรรษา โดยมีสมาชิกชมรมผู้สูงอายุสถานีกาชาดที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่สถานีกาชาดที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีเข้าร่วมกิจกรรม สำหรับการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีในครั้งนี้ จัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่มีต่อประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า อีกทั้งวันที่ สิบสาม เมษายน ทางราชการได้กำหนดให้เป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติทางชมรมผู้สูงอายุสถานีกาชาดที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี จึงได้จัดกิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ เพื่อส่งเสริมให้สมาชิกในชมรม มีความรักใคร่กลมเกลียว สมัครสมานสามัคคีและมีความสุข
ข้าราชการกองบิน ยี่สิบเอ็ด ร่วมกิจกรรมเต้นแอโรบิกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา นาวาอากาศเอกนิสิตโขเมธวัฒน์ ผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด ได้มอบหมายให้นาวาอากาศเอกณภัสดล บวรพัฒนคุณ รองผู้บังคับ รองผู้บังคับการกองบิน ยี่สิบเอ็ด เป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดี เฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัย สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมายุ ห้า รอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณหน้ากองบิน ยี่สิบเอ็ด และในโอกาสเดียวกันนี้ทางกองบิน ยี่สิบเอ็ด ยังได้จัดกิจกรรมให้เหล่าข้าราชการและครอบครัว ตลอดจนประชาชนโดยรอบกองบิน ยี่สิบเอ็ด ร่วมออกกำลังกายเต้นแอโรบิก เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดี ตามรอยพระยุคลบาท สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ซึ่งผู้ที่มาร่วมกิจกรรมต่างพร้อมใจการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีม่วง ซึ่งเป็นสีประจำวันพระราชสมภพของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่มีต่อประชาชนชาวไทย
ส่วนทางด้านสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานจัดสัมมนาและศึกษาดูงานพื้นที่ต้นแบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ สิบสอง แห่งทั่วประเทศค่ะ วันที่ สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงแรมลายทองจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน จัดสัมมนาและศึกษาดูงาน พื้นที่ต้นแบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ สิบสอง แห่งทั่วประเทศเพื่อเผยแพร่สร้างความรู้ความเข้าใจ นโยบายส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ ซึ่งจะมีส่วนช่วยเสริมความมั่นคง ด้านพลังงานให้กับประเทศ และยังมีส่วนสนับสนุนการลดภาวะโลกร้อน ซึ่งเป็นกระแสระดับนานาชาติ นายวัฒนพงศ์คุโรวาท รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายไฟฟ้า สำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน กล่าวว่าสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน ตระหนักถึงความสำคัญของการจัดหาไฟฟ้า จากพลังงานทดแทน จึงได้จัดสัมมนาและศึกษาดูงานในพื้นที่ต้นแบบการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ขึ้น โดยจัดขึ้นใน สิบสอง จังหวัดทั่วประเทศเพื่อการเผยแพร่ สร้างความรู้ความเข้าใจต่อนโยบาย ส่งเสริมการผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ไปสู่ประชาชน ทั้งส่วนกลางและส่วนท้องถิ่น ปัจจุบันโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ได้รับความสนใจอย่างมาก ถือเป็นพลังทางเลือกที่ได้รับความนิยมมากขึ้น ถึงแม้ว่ายังมีข้อจำกัด เนื่องจากปริมาณไฟฟ้าที่ผลิตได้อาจไม่คงที่สม่ำเสมอ และอุปกรณ์ยังมีราคาแพงแต่พลังงานแสงอาทิตย์มีจุดเด่นที่สามารถใช้ได้ไม่มีวันหมด อีกทั้งยังเป็นพลังงานสะอาด ช่วยลดอัตราการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากกิจกรรม กิจการพลังงานในภาพรวมได้ด้วย
ก็ในอนาคตปัจจุบันเนี่ยเรากระทรวงพลังงานนะครับภายใต้รัฐบาลปัจจุบัน ก็มีเรื่องของแผนการจัดหาไฟฟ้านะครับเรียกว่า พี ดี พี สองศูนย์หนึ่งห้า นะครับใน พี ดี พี สองศูนย์หนึ่งห้า เนี่ยวันนี้เราทราบว่า เรามีการพึ่งพาแก๊สธรรมชาติเยอะนะครับประมาณเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ในแผนใหม่เนี่ยเราก็พยายามจะลดการพึ่งพาแก๊สธรรมชาตินะครับก็พยายามกระจายแหล่งเชื้อเพลิงให้มากขึ้นนะครับ ก๊าซธรรมชาติอาจจะลดลงนะครับอาจจะมีการกระจายเป็นเชื้อเพลิงถ่านหินหรือว่าแต่สิ่งสำคัญก็คือเรื่องของพลังงานทดแทนนะครับวันนี้เรามีอยู่มาสัก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะว่าเป้าใหม่ที่จะทำเนี่ยถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับหรือประมาณอีก ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ยี่สิบถึงยี่สิบ ปีจากวันนี้เนี่ยนะครับพลังงานทดแทนเนี่ยจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นจาก แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไปประมาณร้อยละยี่สิบ นะครับก็จะเป็นส่วนช่วยนะครับส่วนสำคัญเป็นพลังงานสะอาดที่ช่วยเรื่องความมั่นคงและการจัดหาไฟฟ้าของประเทศได้ในอนาคตครับ
บัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดประชุมวิชาการเสนอผลงานวิจัย ระดับบัณฑิตศึกษาครั้งที่ เจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประชุมพงษ์ผ่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดการประชุมวิชาการเสนอผลงานวิจัย ระดับบัณฑิตศึกษาครั้งที่ เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดขึ้นที่ห้องโกเมน ตึกบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โดยมีคณาจารย์และนักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา นักวิจัยเข้าร่วมงานในครั้งนี้การประชุมวิชาการเสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษา ครั้งที่ เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในครั้งนี้ จัดขึ้นภายใต้แนวคิดบัณฑิตศึกษากับงานวิจัยเพื่อพัฒนาท้องถิ่น เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศของรัฐบาลที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาระดับบัณฑิตศึกษา และคณาจารย์ทำงานวิจัยเพื่อรับใช้สังคม หรือชุมชนท้องถิ่นทั้งนี้มีผู้สนใจส่งผลงานวิจัยเข้าร่วมและนำเสนอ ทั้งแบบบรรยายและแบบนิทรรศการจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เรื่อง แบ่งเป็น สาม กลุ่มได้แก่กลุ่มการศึกษาจำนวน สี่สิบห้า เรื่อง กลุ่มมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์และบริหารธุรกิจจำนวน เจ็ดสิบสี่ เรื่อง กลุ่มวิทยาศาสตร์ เกษตรศาสตร์ สาธารณสุขศาสตร์ และคอมพิวเตอร์จำนวน สี่ เรื่อง ทั้งนี้คณะทำงานยังได้จัดทำเอกสารสืบเนื่องจากการประชุมขึ้น เพื่อรวบรวมบทความวิจัยที่ได้นำเสนอในการประชุมวิชาการ เสนอผลงานวิจัยระดับบัณฑิตศึกษาครั้งที่ เจ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เรื่อง เพื่อเผยแพร่ผลงานวิจัยที่ผู้สนใจอาจนำไปใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาท้องถิ่นต่อไปอีกด้วย
ต่อกันที่ราคาอาหารสดที่ตลาดหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูสันในกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เนื้อหมูสันนอกกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท หมูบดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยสามสิบบาท ส่วนปลานิลค่ะกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ปลาดุกกิโลกรัมละห้าสิบบาท ปลาช่อนกิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละเก้าสิบบาท เนื้ออกกิโลกรัมละแปดสิบบาท ปีกบนกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยสิบบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาท และไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละหนึ่งร้อยบาท ต่อกันที่ผักสดนะคะคะน้ากิโลกรัมละยี่สิบบาท กะหล่ำปีกิโลกรัมละสามสิบบาท กระเทียมกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท และหอมแดงกิโลกรัมละยี่สิบบาทค่ะ
ไปติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจังหวัดอุบลราชธานีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบห้านาที
ติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดงานเทิดพระเกียรติดนตรีไทยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ หกสิบ พรรษาในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมชมความอลังการในการบรรเลงดนตรีมหาดุริยางค์ไทยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอีสานใต้โดยคณะครูนักเรียนจากสถาบันการศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงจำนวน สองร้อย คนจาก สิบสี่ สถาบันในวันอังคารที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดทำการเปิดสอนหลักสูตรระยะสั้นสำหรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และสังคมศาสตร์ พร้อมทั้งระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษ เริ่มเรียนในวันที่ สามสิบ มีนาคม ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ คณะครุศาสตร์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คณะครุศาสตร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ค่าลงทะเบียนชั้นละ หนึ่งพันสองร้อย บาท เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่เจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญชวนร่วมบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพในวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่เจ็ดจังหวัดอุบลราชธานีสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ สี่ หก สอง แปด จังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมเชียร์และร่วมโหวตให้กับตัวแทนเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To be Number One Idol รุ่นที่ ห้า ระดับจังหวัดอุบลราชธานีและภาคตะวันออกเฉียงเหนือคือนางสาวกมลชนกจันทโชติน้องบิวตี้นักเรียนชั้นม สี่ โรงเรียนอาเวมาริอาหมายเลข ที ไอ ยี่สิบ โดยสามารถร่วมโหวตและให้คะแนนน้องบิวตี้ได้ที่ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ ตามด้วยหมายเลข ที ไอ ยี่สิบ เริ่มโหวตได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม ถึงวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไปติดตามรอบวันทันข่าวประจำวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ห้องประชุมพิมานทิพย์ชั้น เจ็ด ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี นายประทีปกิรติเรขา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้มอบเกียรติบัตรให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่ได้คะแนน หนึ่งร้อย คะแนนในการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต หนึ่ง เขต สอง และสังกัดสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนของจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน สามสิบสอง คน สำหรับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีผู้ที่ทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนนทั้งสองวิชาคือ ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์จำนวน สี่ คน ได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน วิชาภาษาอังกฤษจำนวน สาม คน และได้คะแนนเต็มวิชาคณิตศาสตร์จำนวน ยี่สิบห้า คน จังหวัดอุบลราชธานีประชุมเตรียมจัดงานวันผู้สูงอายุประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ภายใต้หัวข้อภูมิปัญญาผู้สูงวัยพัฒนาสังคมไทยสู่อาเซียน และวันแห่งครอบครัว กำหนดจัดวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบแปด ที่ลานเทียนทุ่งศรีเมือง โดยมีการประกาศแผนยุทธศาสตร์ผู้สูงอายุจังหวัดอุบลราชธานี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พร้อมพิธีมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สูงอายุที่เป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม ผู้มีผลงานด้านผู้สูงอายุ องค์กรหรือหน่วยงานที่มีผลงานด้านผู้สูงอายุ ครอบครัวร่มเย็น ศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนดีเด่น และสิ่งประดิษฐ์เพื่อผู้สูงอายุ นายวิทยวัฒน์ พันนิกุล รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีได้รับมอบหมายจากนางสาวสมปรารถนาวิไกรเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เปิดการอบรมคณะกรรมการสถานศึกษาของสถานศึกษาสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี เพื่อรับทราบนโยบายด้านการพัฒนาการศึกษาของเทศบาลนครอุบลราชธานี และการสนับสนุนให้คณะกรรมการสถานศึกษาที่ประกอบไปด้วยบุคคลที่มีความรู้ความสามารถและเข้าใจชุมชน ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดและพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครอุบลราชธานี ณ ห้องประชุมศรีบุรพาโรงเรียนเทศบาลบุรพาอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานีขอเชิญร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุห้ารอบ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นัดรวมพลหน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานี วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป ขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานีร่วมกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโครงการทรีฮักรักป่า จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในโอกาสครบรอบ หกสิบ พรรษา กิจกรรมหลักจะเป็นการปลูกต้นไม้และกอดต้นไม้ทำลายสถิติโลกที่เขื่อนสิรินธรในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระหว่างเวลา แปดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา และในวันที่ สองถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ยังมีกิจกรรมต่างๆ การออกร้านสินค้าชุมชนเขื่อนทั่วประเทศ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายพีรศักดิ์ องค์กิติกุล นายอำเภอม่วงสามสิบ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการร่วมสร้างชุมชนและท้องถิ่นให้น่าอยู่ การฝึกซ้อมแผนการอพยพป้องกันภัยพิบัติ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองหาง อำเภอม่วงสามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี พันเอกอัครพลทองสุด ผู้บัญชาการหน่วยพัฒนาเคลื่อนที่ ห้าหก สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ส่งมอบโครงการถนนลูกรัง บ้านท่าโพสีหมู่สิบ ถึงบ้านวารีอุดมหมู่หก อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ระยะทาง สี่ กิโลเมตร เพื่อเป็นของขวัญให้กับราษฎรในวันสงกรานต์ โดยมีนายณรงค์สิมพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าโพสี พร้อมชาวบ้านร่วมรับมอบโครงการ นายยุทธนาวิริยกิติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการจังหวัดโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจนายอำเภอทั้ง ยี่สิบสอง อำเภอทหารตำรวจฝ่ายความมั่นคงผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารหน่วยงานรัฐวิสาหกิจผู้แทนภาครัฐภาคเอกชนและสื่อมวลชนพร้อมกับส่วนราชการทุกหน่วยงานเข้าร่วมประชุมที่ห้องประชุมศรีพฤทเทศวรชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษสำหรับการประชุมหัวหน้าส่วนราชการและคณะกรรมการจังหวัดศรีสะเกษประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายยุทธนาวิริยกิติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้มีข้อห่วงใยเรื่องปัญหาภัยแล้งที่จะส่งผลกระทบต่อประชาชนในภาคการเกษตรและให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเดือดร้อนของประชาชนพร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้งดการทำนาปรังเนื่องจากจะเกิดความเสียหายนอกจากนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษยังได้สั่งการในที่ประชุมให้เร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณให้เป็นไปตามแผนงานหรือโครงการที่มีการดำเนินการอยู่ขณะนี้เนื่องจากต้องการให้เงินลงไปสู่ภาคประชาชนให้เร็วที่สุดเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและขณะนี้การเบิกจ่ายงบประมาณหน่วยงานภาครัฐของจังหวัดศรีสะเกษยังไม่เป็นไปตามเป้าหมายนอกจากนี้ได้ให้คณะทำงานด้านการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมและการบุกรุกป่าได้รายงานผลการดำเนินการ
ในช่วงนี้มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะ กับคำถามที่ถามไปว่าสำนักงานนโยบายและแผนพลังงาน จัดสัมมนาการศึกษาดูงานพื้นที่ต้นแบบการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์จำนวนกี่แห่งทั่วประเทศคำตอบที่ถูกต้องคือข้อสองค่ะ สิบสอง แห่ง ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดี ติดต่อรับของรางวัลที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ
ท้ายข่าววันนี้ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดาและติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ สอง ช่องทางค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พักอุบล ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี อุบลค่ะทั้งหมดนี้เป็นข่าวท้องถิ่นจากทางราชธานีเคเบิลทีวีวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ